ครับวันนี้ก็ มารีวิวการ์ด ที่แถมมากับกล่อง บี ที ที ดี G T D ศูนย์สี่ นะครับ ศูนย์สี่ กับ ศูนย์สาม นะครับ ก็ มากันวันนี้ก็ มีสี่ใบนะครับ ก็ เป็นการ์ด ข้างหลังกล่อง แป๊บนึงนะ อ่ะ จะออราเคิล นุบะธรรมะ แล้วก็ชาโดว์แล้วก็โกพาลาดินนะครับ อ่ะ มาเริ่มใบแรกนะครับ ออราเคิลทิ้งแทง อ่ะ เอฟเฟกต์ก็คือ วันเบอร์เทิร์นนะครับ เลือกการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับมันนะครับ ในจิตสุดหงาย หนึ่งใบนะครับ แล้วก็เอาการ์ดบนมือที่มีชื่อว่าซึคุโยมินะครับ เข้า soul จากบนมือนะครับ เข้า soul ถ้าหากคุณมีการ์ดซึคุโยมิ ใน ในชื่อการ์ด เปิดดูห้าใบบนสุดนะครับ ค้นหาสองใบที่เหลือนำไปไว้ ใต้ deck นะครับ ที่เลือกนำขึ้นมือ อ่า ก็เป็นเอฟเฟกต์ที่โหดอยู่ อ่า ต่อไป นุบะธรรมะนะครับ อ่า อ่า เอฟเฟกต์ก็คือ เมื่ออย่างนี้โจมตี hit Vanguard สำเร็จ คู่แข่ง เลือกทิ้งการ์ดบนมือตนเองหนึ่งใบนะครับ อ่า ก็เป็นตัวที่ทำลายบนมืออีกฝ่าย ราคานี้ต่อไป Shadow Paladin นะครับ เอฟเฟกต์ แรกนะครับ เลือก retire rear guard ของคุณหนึ่งใบ เมื่ออย่างนี้เข้าสู่ช่อง vanguard สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่าย unit นี้บวกพลัง เจ็ดพัน แล้วก็ได้เราความสามารถนะเมื่ออย่างนี้โจมตี hit Vanguard เลือก retire rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ อ่า ก็เป็นเอฟเฟกต์ที่โหดใช้ได้เลย อ่า ต่อไป Gold Paladin เอฟเฟกต์ก็ เมื่ออย่างนี้ เมื่อ unit นี้ เอ๊ะ ขอโทษครับ ขออภัยด้วยครับ เมื่อ unit ของคุณเข้าสู่ rear guard จากกองการ์ดคุณ เมื่อ unit นั้น unit นั้น และ unit นี้ได้รับพลัง ห้าพัน นะครับ นี่จบ turn อ่า ก็เป็นเอฟเฟกต์ที่โหดตัวใช้ได้อยู่ อ่า ขอบคุณที่มารับชมนะครับ คนครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ การ์ดสี่ใบนี้ก็โหดมาก โหดอยู่นะครับ อ้าว คราวนี้ก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ ข้างล่าง อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ